เอาละครับมา ดูยกที่3ครับ ออกสตาร์ทยกที่3ต่างฝ่ายต่าง โอ้ยโอ้ลูกนี้ โอ้ นี่ฮะ โอ้กรรมการเข้าไปนับเลยครับ โบกมือนะครับ โอ้นี่ฮะขุนศึกเล็กเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าทีหนึ่งนะครับนี่ฮะ โอ้ นี่ครับเมื่อสักครู่นี้โดนอะไรเดี๋ยวไปดูทีหนึ่งครับ นี่ฮะบูมเด็กเซียนขึ้นไปบนเวที นี่ฮะโอ้ด้วยความอาจารย์ต้องนี่ฮะขึ้นไป แสดงความยินดีกับ ขุนศึกเล็กครับ โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวโดนอะไรครับเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวดูทีหนึ่ง นี่ครับ ยับรามินทาตบมือให้เลยนะครับตบมือก็สำเร็จนักกีฬาแล้วครับนี่ฮะ ขุนศึกเล็กก็เข้ามาขอโทษขอโพยทางฝั่งของอาจารย์ ฝั่งของจอพัทยา แล้วก็นี่ฮะ โอ้ โอ้เนี่ยฮะ ก้านคอนะฮะนี่ฮะก้านคอเมื่อสักครู่นี้โอ้โห นี่ฮะ ยก3ครับใช้เวลา โอ้โหไม่ถึงนี่ฮะไม่ถึง ยก3ออกสตาร์ทมานี่ประมาณสักน่าจะประมาณ42 วินาทีครับ ตวัดก้านคอนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ แต่ต้องยอมรับนะครับว่านี่ฮะ เดี๋ยวฮะดูฮะดูโอ้ยแต่แข้งซ้ายเข้าเต็มก้านคอเลยนะฮะ นี่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ นี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โห เพชรสยามก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาฮะแต่ว่าแม่ โดนเต็มๆนะฮะนี่ฮะเนี่ยเจ้าตัวพยายามที่จะลุกขึ้นมานะนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับเป็นการป้องกันแชมป์อย่างสวยงามเลยนะครับของขุนศึกเล็กนะฮะ สถิติ41 ไฟไร้พ่ายนะครับผม โอ้โหนี่ฮะ ก็แสดงความดีกับขุนศึกเล็กนะครับป้องกันแชมป์รุ่น 118 ปอนด์ได้แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับเพชรสยามนะครับผม ติดตามน้องสารคามได้นะครับ SM มวยไทยรายวันนะฮะ
Stadium, Mr. Van Tianchai Vincent Wongsihan. And now, ladies and gentlemen, 32 seconds of the third round, we have a winner by way of knockout.
นี่ฮะ ขุนศึกเล็กครับ ขุนศึกเล็กครับ คุณแบงค์ครับ ก็ขึ้นไปคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับ ขุนศึกเล็กครับในการป้องกันเข็มขัดแชมป์ ไปได้นะครับนี่ฮะ